ผมไม่ใช่หมอ หัวข้อ ความดันต่ำก็อันตรายเหมือนกัน จริงหรือไม่ คนส่วนใหญ่กลัวความดันสูง แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าความดันต่ำก็อันตรายไม่แพ้กัน ความดันโลหิตคืออะไร ความดันโลหิตคือแรงดันของเลือดที่กระแทกผนังหลอดเลือด ขณะที่หัวใจสูบฉีดเลือด ถ้าความดันต่ำเกินไป เลือดจะไหลเวียนไม่พอ ส่งผลให้อวัยวะสำคัญอย่าง สมอง หัวใจและไต ขาดเลือดและออกซิเจนได้ ค่าปกติของความดันคือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบทับแปดสิบ เอ็ม เอช จี ค่าที่ต่ำกว่านี้ เช่น เก้าสิบทับหกสิบ เอ็ม เอช จี หรือต่ำกว่านั้นถือว่าเป็นความดันต่ำ อาการของความดันต่ำ แม้บางคนจะไม่มีอาการ แต่อีกหลายคนกลับมีอาการที่ส่งผลต่อชีวิตประจำวัน เช่น หน้ามืด เวียนหัว เหนื่อยง่าย ใจสั่น คลื่นไส้ อาเจียน เป็นลมหมดสติ ถ้าเกิดอาการเหล่านี้ขณะขับรถ ปีนบันได หรือใช้เครื่องจักร อาจนำไปสู่อุบัติเหตุร้ายแรงได้ ทำไมความดันต่ำถึงอันตราย เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ สมองต้องการออกซิเจนตลอดเวลา ถ้าความดันต่ำมากๆ อาจทำให้เป็นลม หมดสติ หรือในกรณีรุนแรง อาจทำให้สมองขาดเลือดจนเสียชีวิตได้ หัวใจทำงานหนักขึ้น เพื่อพยายามสูบฉีดเลือดให้เพียงพอ หัวใจอาจเต้นเร็วผิดปกติ ซึ่งเป็นภาวะเสี่ยงต่อโรคหัวใจ อาจเป็นสัญญาณของโรคอื่น เช่น ภาวะหัวใจล้มเหลว โรคต่อมไทรอยด์ หรือแม้แต่ภาวะเลือดออกภายในที่อาจมองไม่เห็น สาเหตุของความดันต่ำ ขาดน้ำหรือเกลือแร่ การอดอาหารนานเกินไป การใช้ยาบางชนิด เช่นยาความดันหรือยาขับปัสสาวะ การติดเชื้อในกระแสเลือด เลือดออกมาก เช่นในกรณีอุบัติเหตุ ใครบ้างที่ควรระวังเป็นพิเศษ ผู้สูงอายุ คนที่มีโรคประจำตัวเช่น เบาหวาน หัวใจ ไทรอยด์ คนที่ดื่มน้ำน้อยหรือออกกำลังกายหนักโดยไม่ชดเชยน้ำ วิธีป้องกันและดูแลตัวเอง ดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อย แปด แก้วต่อวัน อย่าอดอาหารหรือเว้นมื้อบ่อยเกินไป ลุกขึ้นจากท่านอนหรือท่านั่งอย่างช้าๆ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ออกกำลังกายเบาๆอย่างสม่ำเสมอ แล้วควรไปหาหมอเมื่อไหร่ ถ้ามีอาการหน้ามืดบ่อย เป็นลมหลายครั้ง หัวใจเต้นผิดปกติ น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือมีโรคประจำตัวที่อาจเกี่ยวข้องกับความดัน อย่ามองข้ามความดันต่ำนะครับ เพราะมันอาจไม่ใช่เรื่องเล็ก แค่วัดความดันเป็นประจำ รู้ทันและป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ แคปชั่น ภาษาง่ายๆ ชวนแชร์ หลายคนรู้ว่าความดันสูงอันตราย แต่คุณรู้ไหมว่าความดันต่ำก็อันตรายเหมือนกัน มารู้ให้เท่าทัน อาการและวิธีป้องกันกันทันครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณห่วงใย เพราะบางครั้งแค่แชร์คลิปเดียว ก็อาจช่วยให้ใครบางคนรอดพ้นจากโรคร้ายได้ และถ้าอยากได้ข้อมูลสุขภาพดีๆ แบบเข้าใจง่าย เหมือนเพื่อนเล่าให้ฟัง กดติดตามช่อง ผมไม่ใช่หมอไว้เลยครับ เจอกันคลิปหน้า บอกเพื่อนด้วยนะ